สวัสดีครับ Cooking Class Online by นัชชาช่วงแนะนำเมนูสร้างอาชีพ ทาง Cooking Class Online นะครับมีนโยบายแก้ปัญหาพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับมีปัญหาในการจัดเมนูนะครับออกอาหารล่าช้าแล้วก็รสชาติไม่คงที่นะครับ เพราะฉะนั้นทางครูนัทและทีมงานจัดการให้ด้วยการทำหัวซอสขึ้นมานะครับเพื่อให้การออกอาหารรวดเร็วแล้วก็รสชาติคงที่ด้วยครับ ข้อดีของการมีหัวซอสที่อร่อยแล้วนะครับเจ้าของร้านก็สามารถให้ใครทำช่วยก็ได้นะครับโดยที่ตัวเองไม่ต้องทำก็ได้ คลิปนี้ขอนำเสนอเมนูผัดไทยหอยทอดนะครับโปรโมชั่นตอนนี้จากสามเก้าเก้านะครับเหลือเพียงเก้าสิบเก้าเท่านั้น หรือหากท่านใดมีสูตรที่ดีอยู่แล้วนะครับหากเกิดปัญหาอยากจะปรึกษาก็สามารถทักแชทเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตลาดหรือว่าการวางแผนการจัดการร้านนะครับพวกเรายินดีช่วยเหลือครับ Cooking Class Online by นัชชาเราสนับสนุนคนขยันและสู้ชีวิตสู้ๆแล้วเจอกันในแชทนะครับ